ก็ สวัสดีครับ ก็ไม่ได้อัด Socialcam กันมานานเลย ก็วันนี้จะมาขอพูดเรื่องปาร์ตี้สำหรับตื้ดปาร์ตี้นะฮะ ที่ร้าน ยี่สิบสี่ บาร์สุพรรณบุรี ก็งานนี้ก็ จะ นำทีมโดย ดี เจ ชั้นนำครับ เป็น Lady ดี เจ นะฮะ ก็จะมี ดี เจ ฟ้าใส ดี เจ ซาซิปอฮะ เอ็ม ซี แปมนะครับ แล้วก็ เอ็ม ซี Mastermind ก็งานก็จะเริ่มตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปครับ ก็งานนี้ผมก็จะตั้งแต่สามทุ่มผมจะเปิดฮิปฮอปก่อนไล่ beat ไปให้พวกน้องๆเขาเปิดก่อน ยันตั้งแต่สี่ทุ่มครับ น้องเขาก็จะเริ่มขึ้นเปิดกัน ก็จะเริ่มปาร์ตี้กัน ก็มีเพื่อนๆถามมาหลายคนว่า อ่าปาร์ตี้นี้ในวันงานวันที่ยี่สิบแปดจะมีวงหรือเปล่า คือ วันที่ยี่สิบแปดนี้จะไม่มีวงนะครับ จะเป็นปาร์ตี้โดยล้วนๆ และประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็จะเป็น Battle Party อ่า Battle ดี เจ ครับ ดี เจ ฟ้าใสกับ ดี เจ ซัสซิปอจะ battle กันสองคน อ่าครับ งานนี้ก็น่าจะสนุกครับ ก็บัตรก็มีจำหน่ายแล้วมีจำหน่ายก็เปิดจำหน่ายแล้วที่ร้านนะครับ บัตรก็ ราคาสองร้อยบาทต่อหนึ่งท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นเบียร์หรือเปล่าครับ อ่ายังไงเพื่อนๆคนไหนที่จะ ตื้ดกันชอบสนุกชอบเต้นชอบตื้ดกันนะฮะคือคือวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยกับที่ร้านนะฮะ twenty-four Bar ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะจับจองซื้อบัตรนะฮะซื้อบัตรก็ตอนนี้ก็ทางร้านก็ติดต่อได้ที่อ่าติดต่อได้ที่แคชเชียร์ที่ร้านเลยนะครับ หรือสอบถามได้ที่เพจอ่าเพจ Facebook ของร้านนะฮะก็ อ่า add กันไปนะครับ เป็นอ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บาร์นะครับอ่าเขียนไปเลยฮะใน Facebook ก็พิมพ์มายี่สิบสี่ บี เอ อาร์ ครับก็จะขึ้นมาก็ ถูกใจครับถูกใจกันได้เลยก็อ่าจะสอบถามอะไรกับแอดมินก็ได้ครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบว่างานปาร์ตี้มีเวลาไหนอะไรจะมีคอนเสิร์ตหรือจะมีอะไรหรือแบบว่าเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวที่ร้านและอ่าถ่ายรูป ลงเพจร้านก็ก๊อปเอาไป ไว้กันได้ครับไงก็ติดต่อติดต่อได้ที่พนักงานได้นะครับ ที่เพื่อนๆคนไหนที่จะสนใจ งานปาร์ตี้ครั้งนี้ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับตื้ดปาร์ตี้วันที่ยี่สิบแปดนี้ รับรองว่า ถ้าคุณไม่มาคุณคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ